สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล คู่มือเสี่ยงโชค งวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้เลขเด่น สาม ห้า หก สอง หนึ่ง แปด นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคมาจัดเป็นชุดสองตัวได้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง แปด สาม ห้า สาม หก สาม แปด ห้า หก ห้า แปด หก แปด ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน เลขเด่น ห้า เจ็ด เข้าสองตัวล่าง โค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งตุลาคม ให้เลขเด่นบน หนึ่ง กับ แปด เลขชุดสองตัว หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า ชุดสามตัว หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง แปด สี่ สาม แปด ห้า ระวังชุดเบิ้ล หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ล่างให้เด่น ห้า กับ แปด ชุดสองตัว ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า แปด หนึ่ง แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า ระวังเบิ้ล ห้า ห้า แปด แปด เลขเจาะใจลุงหวัง ให้เลขเด่น สี่ เก้า ชุดสองตัว สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า ชุดสามตัว สอง สี่ ห้า ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน เลขเด่น แปด เข้าหลักสิบบน ชุดสองตัว แปด สาม เข้าสองตัวบน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ